สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ พบพ้อกันคือเก่าครับ ทางช่องชีวิตคนไกลบ้าน on the way ครับ เมื่อนี้อยู่ประเทศไทยครับเมื่อนี้อยู่ ออกจากเมืองพ้นครับ ผมต้องลงไปสระบุรีครับ ผมสิไปเฮ็ดธุระอยู่สระบุรีอยู่เลยบ่ได้ออกสปป.ลาวเนาะครับ ตามที่ผมเฮ็ดคลิปอยู่สปป.ลาวนะครับ คือมันเป็นถนนใหญ่เนาะมันยังเป็นทางหลักครับ ยังยังเจริญอยู่ครับ แต่ว่าน้องผู้หนึ่งเพิ่นอยู่มหาไชครับเพิ่นว่าเพิ่นสิไปไปบ้านแม่เพิ่นอยู่ยมราชเพิ่นสิไปงานศพเนาะ เพิ่นว่าช่างพี่ยังยังยังบ่คือหม้องคือที่เจ้าเฮ็ดเด้ว่าซั่นยังรับ ยังเข้าไปยากอยู่เด้ครับเพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดคลิปให้เพิ่นว่าเพิ่นสิไปบ้านงานศพพอดีเนาะ เออ หมู่บ้านมันเป็นหมู่บ้านน้อยๆครับอยู่อยู่ยมราชครับ มีอยู่สิบสี่ สิบห้าหลังครับ แล้วถ้าหน้าน้ำจังซี่นี่คือเข้าไปบ่ได้ครับรถนี่บ่สามารถเข้าไปได้ต้องจอดแล้วก็ย่าง ต้องย่างอีกสองโลสองถึงสามโลครับ ย่างลุยน้ำผ่าน้ำเข้าไปเลยครับ เพิ่นส่งคลิปมาให้แล้วผมอัดอยู่ผมว่าเออเดี๋ยวที่ ให้ต่อไปให้เมืองเลยครับ ไปครับไปมัน สิเสียเวลาเนาะไปติดตามเมืองนำกันว่ามันเป็นจั่งใดครับ มัน ยังยังบ่ทันเห็นเนาะผมก็คือบ่เห็นแท้ล่ะเพราะว่าผมก็เรียนมันก็เป็นทางหลักเนาะมันก็ยังดีอยู่เนาะครับ ทางแบบนี้มันเป็นทางบ้านนอกเราบ่สามารถสิเข้าไปได้ครับ นอกจากคนพื้นที่เพิ่นเนาะ ไปครับไปติดตามนำกันเลยครับ กับคลิปน้องปาเซปามณีครับผม
ฮัลโหลสบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้พบกับป่าเซเนาะป่าเซสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งทางเข้าบ้าน มันว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะถ้าอยากรู้ไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยเนาะไปติดตามพร้อมๆกันเลย ว่าทางมันสิเป็นแบบใดอยู่ไส ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยเนาะ อันนี้เป็นทางเข้าเนาะจากทางใหญ่จากทางยางเข้ามามันจะมีทางเข้าอยู่นี้เนาะท่านผู้ชม อันนี้มันโรงเรียนเด้อ <laughs> อู้ทางเนาะสุดยอดเลย เหมือนกับเหมือน ขี้ตมกับ <laughs> ขี้ตม <laughs> ทางขี้ตมทางสารเนาะทางผู้ชมอันนี้ยังว่าธรรมดาเด้อทางผู้ชมเด้อถ้าไปเบิ่งอีทางหน้าเนาะมันจะมีทางให้ย่างเข้ารถรถจักรมันจะเอาเข้าบ่ได้เขาจะต้องได้ย่าง ย่างกันตอนในพ้นเกิบอีกนะคะถ้าใส่เกิบไปเกิดกับคาขี้ตม <laughs> น้ำอีกค่ะผู้ชมเอ้ยทั้งขี้ตมทั้งน้ำทั้งกระดึกกระนอง เฮาขับรถมาเนาะในระยะหนึ่งแล้วเฮาก็เห็นเด็กน้อยตึกป่าอยู่แคมทางพี่น้องเอ้ยเข้าไปเบิ่งเนาะว่าเขาได้บ่หรือบ่ได้ ได้บ่ผู้สาวน้อยป่าค่ะ ได้หลายบ่ตึกคู่มือบ่ ใส่เบิ่งดูค่ะมันป่าหยัง อันนี้แม่นแม่นป่าที่น้องตึกได้เนาะท่านผู้ชม ป่าหยังอันนี้ล่ะ ป่าซิ่วน้อย หากมาตึกบ่นี่ อันนี้แม่น้ำธรรมชาติเด้อท่านผู้ชมที่มันไหลออกมาจากถ้ำเนาะ อันนี้แม่นบ้านเรือนประชาชน อันนี้แม่น้ำน้ำไหลออกมาจากถ้ำ ในตอนนี้เฮาก็มาฮอดทางเข้าบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ทุกคน อันนี้แม่นบ้านโพนสังเด้อ อันนี้แม่นบ้านโพนสังเนาะรถใหญ่รถจักรจะเอาเข้าบ่ได้เด้อพี่น้อง เพราะว่าทางเข้ามันมันเป็นยามฝนแล้วมัน มันเปื้อนเนาะมันเปื้อนมันมีขี้ตมแล้วก็มีน้ำน้ำสุ หลายฝนตกหลายน้ำหลาย จากทางหน้านี่แม่นแม่เซเด้อจักเพิ่นซื้อหยังมายุมายะเนาะมาบ้านเด้อโดดมาบ้านนำเทื่อ ซื้อเครื่องมายุมายะ อันนี้มันไฮ่นาเด้อไฮ่นาประชาชน น้ำท่วมหมดแล้วพี่น้องเอ้ย คันฝน บ่เซาตกก็น้ำท่วมหลายมันก็ ตายเนาะ ข้าวมันก็จะบ่ทน ย่างเข้าไปแต่นี้ย่างเข้าไปก็ประมาณ สองลัก สามลัก ประมาณนี้แหละ สังเกตเบิ่งทางนั้นเลยท่านผู้ชม ย่างไปก็ยังย้านล้มแล้วนะนี่น้ำน้ำหลายโพดเนาะ ใส่เกิบบ่ได้เลยเกิบนี่ อันนี้แม่นไฮ่นาเนาะนางามขนาดเลยนะเคินน้ำ นี่แม่นนา ยามเก็บเกี่ยวข้าวได้ข้าว หลายขนาด เฮาก็ย่างไปต่อเลยเนาะยังบ่ฮอดบ้านเด้อบ้านยังพูนไกลๆแล้วตีนผาพู้นเลยเนาะมันอยู่ซอกลีกมันอยู่ บ้านนอกเนาะอยู่ซอกลีก ห่างไกลความเจริญ สังเกตเบิ่งทางก็รู้แล้วเนาะ อันนี้แม่นนาประชาชนเด้อท่านผู้ชมน้ำท่วมหมดแล้วน้ำหลายเนาะอันนี้แม่นทางเข้ามา น้ำหลาย ได้ปลดเกิบแล้วเนาะแม่เซกะ บ่บดบ่ได้ท่านผู้ชมเอ้ยขี้ตมติดตีน ขี้ตมติดเกิบ ข้างหน้านี่เป็นขัวเด็กน้อยดินน้ำ โดดนะแม่น้ำค่ะไปตาอาบเธอนี่ โดดแม่น้ำค่ะโอ้ ต้องคิดว่าไผ่หมอขี้ดื้อแม่เอาขนมให้มันเลยค่ะ ที่มาเอาขนมน้ำปลาไป โดดนะแม่น้ำค่ะ อ่าหนาวไปสังกำลังมันแล้วว่าน้ำหลายปานนี้ แม่ตัวเด อันนี้แม่นทางเข้าเด้อทางผสม คันเด็กน้อยเนี่ยก็ลอยไปเลยเนาะคันผู้ใหญ่ก็ย่างเอา <laughs> จะได้ปลดเกิบเด้อคันใส่เกิบไปนี่ก็บ่ได้เนาะทางผู้ชมเนาะ ขี้ตมหลาย นี่มันเด็กน้อยเขามาเล่นน้ำ เด็กน้อยเนาะ กำลังสิสูบน้ำอาบ สูบให้แห้งสูบให้แห้ง สูบนะแม่ หัวเอื้อแล้วนี่เนาะ อาบน้ำมาคู่ไปอาบน้ำห้วย เป็นยังคู่ไปอาบน้ำห้วยไปน้ำห้วยบักละลายหนึ่งเขียวงามแท้ เวลาปล่อยแล้วก็สิประมาณนี้เนาะท่อน้ำค่ะนะมันขึ้นกันจะประมาณนี้เนาะ <laughs> เวลาเขาดึงลงก็ลงมาจับอยู่นี่เนาะท่านผู้ชม อันนี้ แม่นบ้านเกิดเซเองเด้อ อันนี้แม่นบ้านโพนทอยเมืองยมราชแขวงคำม่วนเนาะ เดเฮือนประชาชน ยามยามฝนนี่มันก็จะเปื้อนๆหน่อยหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ เฮือนทางหน้านี้แม่นเฮือน แม่เฒ่าเซเองเด้ออันนี้แม่นเฮือนแม่เฒ่าเซเนาะ อันนี้แม่นหมู่บ้านที่สองเนาะจากบ้านเมื่อกี้เนี่ยเข้ามาเมื่อกี้นี่เป็นบ้านถงหรือว่าบ้านทอย อันนี้แม่นเป็นบ้านดงเด้อท่านผู้ชมเด้อ ทางทางนี้แม่นทางเฮือน เฮือนเพิ่นผู้เสียที่เฮาสิไปปลงศพจักหน่อยนี้เนาะแต่ยังบ่ทันได้ไป สิไปเฮือนน้าสาวก่อนไปซอกกินข้าวก่อน ย่างเข้ามาเป็นเวลาสองชั่วโมง แต่เฮือนมหาไซมาหายมราชเข้ามาบ้านเนาะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงจึงมาฮอด อันนี้แม่นทางไปเฮือนน้าสาวเซเองเลยค่ะคุณผู้ชม แต่ว่ามาทางด้านนี้เนาะ อันนี้แม่นสิว่าสิว่านั่นแหละว่าจะเป็นวัดเนาะเพิ่นเพิ่นเอาญาพอกับแม่ขาวมาบวชอยู่นี่ เบิ่งเฮาไปเบิ่งพร้อมกันเลยเนาะ <laughs> แค่ยังนี่ บวชวะ จักคนบวชจั่วเด้สะ อันนี้มันทางแม่ขาวเด้อท่านผู้ชมเด้อจั่วอะไรมันบวชอยู่ทางเทิงพุ่นเนาะ บ้านอยู่ห่างไกลซอกลีด และทั้งหมดนี้คือการเดินทางของเซในมื้อนี้เนาะแม่นเส้นทางมาบ้านเกิดเซ บ้านแม่เซเองเด้อ คลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สิเฮ็ดเวียกซอยเฮือนดีเพิ่นแน่เนาะ บ๊ายบาย